แล้ว
สบายดี
ลงใจลงใจลงใจ
สบายดีป้าลุง โอ้
เราจะนั่งไปใจปะ
มีดนอกไอ้เด้อล่ะ
มุดมุด
บ่ใส่น้ำได้บ่ใส่น้ำได้กับใส่น้ำมันบ่ได้เป็นฟองได้
นี่มุดเราไหมนี่มุด
ยังมันละลายหนึ่ง แต่ใส่น้ำมันบ่ได้เป็นฟองเด้อลูก
ไม่วนกัน
บ่เป็นบ่เป็น
เป็นไป
เตียง
ใส่ไหน
เป็นเป็ดใส่น้ำมันบ่เป็นฟองได้ดอกพอเนาะ
เขาเป็นแน่
ปิดไว้บ่ เบิ่งให้เฮ็ดให้
กิน กินอันนี้อะไร
จับแล้วบ่จับ อะไร
แมวดิ
แมว
ผีกบที่ไหนมาเด้อ กินไปไหนเท่
กินเยอะ กินเยอะกว่าไง
ต่อหัว ผักบัวหัวกระเทียมกรอนปลาลุง
กินเยอะ
เตรียมทำน้ำยา ข้าวปุ้นอีกแล้วขนมจีน น้ำยาปลานิล เนาะเราไม่มีไก่
อะไรตัวไหนมาก่อน
บ่ใส่น้ำเด้อบ่ใส่น้ำเด้อใส่น้ำมันเป็นพองนี่เด้อค่ะ ทำมาในค่ะ
กันดู
อย่าออกไปนอกเด้อ แม่เอาไปคืนเขาเจ้าได้
กันไหน
จานใหญ่เสียยัง
ใส่ปลา
โอ้ย
มันยังบ่สุกลูกเอาไปไว้มีพอสิใส่กระมัง
ขอบอกมันบอก
บ่มันยังบ่สุกว่ามันสุกจะเอามาใส่ลูก
อเมน
นี่พอสิใส่กระมังก่อนเอาไปไว้เอาไปไว้คืน
มาเจ้า
มีน้ำไปสั่นบางนะเออคุณแล้วลูกน้ำไปอีก น้ำไปสั่นบางเออให้มันปิวไปทางนั้น โดยโดย ได้เลยปัน แต่บอก ตัวยัง ฮะ สั่นอยู่พี่เด้อลูกอย่ามาอีกอย่ามาอีกแม่เดียวบ่เห็นนี่ ฮะ ยับขามาเด้อขอเอาไปคืนเขาเด้อขันออกไปนอกนะเด้อ เอาคำมาแกงอยู่ไหนพี่ลูก
เดี๋ยวอายุกี่มันนี่
เอาเห็นยัง
แล้ววะ อ๋อเป็นดีมัน
เห็ดน้ำกระบุดไปสิเอาขี้มัน ฮะ เข้ามา เบิ่งเบิ่งเอาไปคืนเข้าเจ้าก่อน เราก็นั่งเล่นเสื้อไปอยู่ผู้เดียวอยู่นอก
ไปใจเดี๋ยวนี้ไหม
เล่น
เห็นอยู่ใช่
นี่นอก เดี๋ยวใส่
โอ้ย อย่างคนจีนเนาะคนจีนจะออกไปหามันนะ
ใส่บอกให้ผักตีนไก่ โอ้ย เราอยากรวบมือกระติกดิก โอ้
เนี่ย อย่างเดียว
ไม่ได้อยากรวบมือรวบจิตรวบใจกระติกดิก
อะไรเห็นน้ำปลากันเลยเอา
ตีนเกาะตีนไก่นี่
เอาลงมาบ่ปลาจ้ะ ปลาให้น้ำห้อนก่อนบ่
น้ำเดือดแล้วป่ะ น้ำอุ่นๆแล้วลงลง
ยังคือบ่ให้มีหัวของหัวข่า
หมูใส่ได้สูตรฮะ
เออ มันเป็นสูตรไทยสูตรลาว
เอาไปผักกินออกป่ะ ไปทางไหนนะพ่อ ตัวแกนมันล็อก
นั่งลงเขานะ ก่อน นั่งขับปุ๊บ
ซีมือสุด อย่าคนงามซีมือสุด
มาจีบมาตอน
เชียวมาที่เห็นยัง
มาจีบเลย
โอ้ยยังมาเนี่ย กินให้เนี่ย
ของลูกคอย แม่ใส่ เสียงไป โดย
อะไรมาใส่โฟโอ้ยหมอโฟ
ของมันนะ
เออ
เห็นบ้าลูก โดยโดย ผ่าละลายสิดูสิ
ทีนึงเอาหาตอนหมด
อืมเห็นไหมล่ะอายุ อาเมียนตัวนั้นแล้วอย่าเอาเข้ามามันสิบอ เอออาเมียนนี่เด้อแม่ซ่อมมันอยู่อาเมียนให้แล้วลูก สบายดีป่ะลุงเห็นไหม
นั่น อ่ะ นี่แหละ
เรียนรู้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินอารมณ์น้ำอา
โอ
พี่มีมามานั่งทางนี้
้แซ่บอีกเลย
อันนี้เด็ก เอาไปกิน
โด
คอยให้เจ้าแล้วมานั่งทางนี้ เออมันจังเห็นมาคำอันประทันลังใส่ปลาลุงสบายดีปลาลุง
เอาเห็น
เห็น เห็นสิเห็น
อันที่กินอยู่กับปุ่น
เออ น้ำแห้งหมักและเมนูประคำหมักได้นี่
นี่นะ
พูด เมนูน้องกรหมักพี่น้องก็เลยจัดให้ลูกชาย
มันว่า
มันว้าว มันว้าวโอ้โห
มามาให้พ่อ
อืม จะใช่เลยวะ
เออ
กินเอาด้วย
เออฟงไว้หันแล้วไปไปเล่นของฮัมนะไป
อันนี้นี่แหละ
จำพอไปขึ้นเขาได้นี่
เอามาแกะกันเอาเอามา
พูนไปเล่นพูนไปเล่นอยู่พูน
เมียนแล้วไปเรียนแล้ว
อืม
เล่นอยู่หันแล้วโตนะ
เดี๋ยวเขามาได้
อืม
บ่ต้องเอาเขามาไปเล่นอยู่พูน
โอ้ยมันสิลงอันนี้มันสิเบื่อ
มันสิลงตีนไก่กินบ่ได้ได้ก่อน
อะไร
เออหันเออยืนอยู่พูนแล้ว
ยังไปอีก
พูนลงไปยืนอยู่ดินทรายผมยังเย็น
ลง เออให้มันไปทางนั้นเออนั่นน่ะแล้วลูก
เด่นโลดวันนี้
อืม เสือเสือ โอ้ย
ตีนอยู่สี่ตอน
มันบ่ได้เฮียลูกมันบ่ได้เฮีย
มันสิเป็นหยังมันสิเป็นหยังเล่นโลด
หน้ามันของบ่เฮียบ่ได้เปียกจ้ะ
เล่นโลดเล่นโลด
แม่ แม่เร็ว
อ๋อพอห้ามเล่นแล้วมันก็ออก
อืมว่าห้ามเล่นมันก็หมดมันบ่หมดดอกเล่นโลด
มันก็สั่น เนาะ
แม่ แม่นี่หมด
เออไปเอาลงนี่มันก็ได้นี่ลูกไปลงไป
แม่ตัวนี้หมดแล้ว
เลย
มา
เลย สั้นนะมันได้อยู่นั่น
บ่ได้
บ่ได้อีกได้นี่เบิ่ง
เจ๊
โอ้ยบ่แม่นมันไปอยู่พุ่นน่ะ
ได้นี่ น่ะ เอาใส่
เย็น
โดย
หมดแล้วตัวนี้
เออกะยามันลูกหมดก็หมด
เดี๋ยวจะไปซื้อให้ใหม่ดอก มันไปขอให้ใหม่ดอก เดี๋ยวเขาเจ้าสิให้ไปไปเล่นแม่แม่ไปขอให้ใหม่
ไปเล่นโลดไปเล่นโลด
เอาสองอันเนาะ อุ้ยมันก็จะบ่ไปแต่ว่า
ใช้น้ำมันบ่ได้เป็นพองให้ตัวเล่นได้
อยากเห็นคนสิหายเด้
มันบ่ได้เป็นพองได้ก่อน ลมแห้งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลมลม
ลมหนาว
ว่านนี่มันเริ่มว่าน ว่านมื้อซืนนี่เนาะ
นั่นแหละ
เริ่มบ้าน
จากลมหนาวหรือลมหยังนี่แหละ
อืม
ฝนคือสิเนาะลมหนาวคือว่าแหละฝนน่าสิหมดนั่นแหละ
เป่านะ
อย่านั่งตากแดดเลยติ หนาวแรงบ่
โอ้หลายแท้เออเก่งเก่งเก่ง เออเล่นนะลูกเล่นนะ เอาออกเลย กี้เห็นแต่น้ำยาไก่นะเปลี่ยน น้ำยาปลานี
เอามีเด็ก
ไหนลูก
เอา
อย่าเล่นนะ
อารมณ์แดง
น้ำอยู่ไปใส่
อารมณ์
ฮะ
นมเลย
ยังนะ
ผู้ใหม่ผมปะซื้อใหม่
ยังไง
บ่อยากทนปานใดใหม่จัง
หกสิบบาทนะ
อือฮึ บ่อยากปานใดมันขี้ขนาดเลย บ่คือซุมเก่า
เอาตัวไปเย็นเอาตัวไปเย็น เอาอยู่นอกลูกเอาอยู่นอก ขี้เกียจถ่ายลูกก็ต้องเลี้ยง อืม ห้ากับหกนาที
กินได้ตลอดพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นนี่ก็ แต่พอเออ กินยามใดแซ่บยามนั้น
กินไอ้ นม นม กินน้ำสีนมน้ำสีนม กินอ่ะกินน้ำกิน
หือ
มันเจ็บอะไรแล้ว
โน
มันเจ็บอะไร น้ำเจ็บอะไร
มามาพอแก้ให้แล้วไปกินแล้วไปเอาไปกินอยู่นอก ลุก
กินดูไหน
ประตูก็เที่ยวแต่เปิดมันมาเด้งแล้วมันก็ออกหรอก
และ
อืม
หมา
อืมอย่างนั้นมันนอน ไปไหม
นั่น
กูไปนั่งกับทาง
นั่นจังเลย
นั่งโต๊ะเอาเลย
เอาเอา
ว่าง ตรงของเป็น
นะ
กำมัน
มันอยู่ประมาณ
อืม จะเอาเด็กออกไหม
ลองออกบ่
เอาออกตัว
อืม
พยายามจะไปเอา ตรงแบบหนึ่งทุกคน แล้วก็หิวอีแล้วหิวแล้วแล้วละบ่แล้วละบ่แล้วลุงนี่
ยามใดสิปลาสิมาเฮ็ด
จะหน่อยหน่อยหน่อยเฮียน เฮ้ย
อืม
เอามาค้ามแล้วละเมื่อบ่ลุง
เออ เอามาขามแล้วก็มื้อ
ไปมาแหวเฮียนเอาไป
ลงมาเอามาขาม ลงมาเอามาขาม
ไปกินข้าวก็ไปกิน
อยากเอาไปกิน
หยังเนาะ
โอ้ ตั้งหมดแล้วบ่
โดย
ก็ขาดนี่
ตัวสิกินอยู่เดี๋ยวนี้
เอาไปก็ทำมา
โดยโดยโดย
อีอีอีอันนี้
ตัวสิกินอยู่
น้ำสิกินบ่กินเยอะลูก
อืม
ปิ้งบ่
ดูดู
เป็นต้มจุ
เออต้มมาเลยจังตักเอาลูก
อืมต้มแล้วก็ต้ม
เอาเมียนพอเอาเมียนชงซ้ายเอาออกจากเล็บอย่าไปเลียได้โอ้ย
อืม
อีปัก
ยำออกยำออก
เตะกันนะ โอ้ยว่าคือไก่ หมาที่ นั่นนะ อะไรนะ
โอ้บ่ได้
อย่าโอเอะอะไรอย่าโอเอะอะไรกูสั่งไก่มาเตะมึงใช่ได้
อ่ะเงาแม่
เห็ดยังไงมันเป็นเห็ดอยู่นะ
ไอ้ปวดแล้วไปแล้วมาเอาแล้วเอาแล้ว
อย่าแล่นลงไปได้ฮะลูก มามามา ก็ลงมาแหละไปสิแล่นไปยัง
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่าสบายดี
ทิ่มแล้วค่ะ